ถอดก็ได้ค่ะ ได้ไม่ต้องถอดก็ได้ค่ะเดินไปหาทวดได้
เสียจังไหนจะได้ที่
นี่ยายพาทำนี่ ทวดจ๋า วันนี้มากลับโอ้ทวดได้บอกเยอะ เอากลับนั่งลงกลับทวด
แม่หอมแม่บักหลาแม่หอมแม่
จ้าอ่ะ
แม่หอม
อ่ะ
หอมมือแม่
ให้ทวดหอมมือหน่อย
หอมมือแม่
นี่อะไรอ่ะทวด
หอมมือแม่
หอมมือหน่อย
นี่จังไหนมาหอม
เพชร เพชรเอ้ย
เฮ้ย เบิ่งแม่ อัน จะปรุงยังไงก็เสียนี่
แม่เพิ่นเบิ่งไปว่าหัน
ฮะ
แม่เพิ่นสินอนแม่เพิ่นเลยล่ะเออแม่เพิ่น ที่แรกว่าจะเอาสูทนี้ละขึ้นมือสงกรานต์มือเวที แต่เลยว่าสุดนั้น
อืม
อันนี้กินข้าวเตะ
กินแล้ว ฝันว่าจะตำมือนี่คือ
แล้วสิพาไปส่งลูกยายพ่อใหญ่นั่นย่างเข้าไปฮอดกับแม่นเลยจอดรถหันกัน นั่งขายอยู่หันเลย
ตัวยายไปตั้งโตไป ลูก
มึงจะตำบ่มึงตำโลดมึงอยาก จะกินเลย อันหมออีโค้ยหุงกับเจ้าว่าแท้ มันห่างเด้อ
เขาว่าแซ่บสิคนกินเขาว่าแซ่บสิว่าหมอของเขาว่าแซ่บ
แต่ว่าว่าแซ่บไปกินหมดอยู่นี่นะ
ได้กินยังมาหลาย
ว่าท่านได้แซ่บบ่ได้ดอกปากว่าท่านได้ ปากว่าท่านได้เป็นพวงก็เป็นแนวอื่นอยู่ เป็นจางอยู่แน่นอน
เพชรที่สายลูกเพชรอ่ะ
โพ่นยา ยามมื้อแลงอันกันฮอดยามกับโพน
เอา
ก็บ่ไอปานใด
เอ้ย
อีตันว่าย่าคือไอคักเสียยามมื้อคืนแม่ปะนะ บัดนี้บ่มันหลอดลมบ่ดีติ
ท่านไอกัน อืม
เขาเลยอีตันได้ว่าอีตันได้มาโพนยาให้สองเทื่อ
อืม
เมื่อคืนนี่เมื่อวานกู อยากน้ำเย็นไหนกูได้กินน้ำเย็นเมื่อคืนไอ ตั้งแต่เว็นกินว่าห่อนเด้อ โอ้ยเมื่อคืนคือเจ้าคือบ่ไอแม่พะนะอยากกูกินน้ำเย็นหมดติดโอ้หมด อัน
คือบอกไป
นั่นหนึ่งหน
เขาเฮ็ดเราบอกเขาส่งลูกให้ยายเราติ
อันสูงเลย
เอาคือเห็นนั่นคือว่าถ่าข่อยคือบ่ร่วมญาติ
แต่เมื่อวาน แต่เมื่อวานนี่แม่เขาเฮ็ดแม่
อันมื้อนั้นข่อยมาอาบน้ำให้ข่อยก็ยังว่าวันที่15เด้อ บัดนี้จังไดคือบ่ร่วมญาติเฮ็ดไผเฮ็ดมันติ
แต่ตีสันตัว
โอ้ได้สิบ่ได้
เขาเลี้ยวหรอไหม
ก็จังซั่นแล้วก็สิเฮ็ดไผเฮ็ดมันนั่นแหล้วค่ะ
มึงสิเฮ็ดจังไดบัดนี้
ฮะเอาข่อยก็สิไปเฮ็ดตัว ซองอย่างข่อยก็ใส่บังสกุลข่อยเฮ็ดหยังมาให้อีพอมัน
อันกูว่าอันบอกอีตองอีเตยซื้อส่งซื้อเสียมาให้พอมันนุ่งแน่
ซื้อบ่ล่ะ
บ่บ่ได้
โอนข่อยได้หมดได้เกือบได้หมดคือแนว
อือ
ซื้อ
บัดที่ว่าอัน พ่อกูสิได้นุ่งบัดนี้บัดกูคือบ่ได้นุ่งสิบ่ว่าสิกูว่าจังซี่
บัดนี้เอาก็แต่งตัวเอาไปสู้นี่ก็ได้
โอ้ยกูบ่ไปดอก
เอา
ย้ายไป
ไป
บ่แมน
ไปส่ง
ข่อยบ่ให้ไปคืนวัดดอกข่อยเอาเจ้าไปลงไว้สงขาดอีพอนี่แม่ เป็นยังไงเดี๋ยวนี้
ไปส่งกันไหม
สงอยู่ใส ลงอยู่ใสมีแต่ผู้ข่อยมาสงเจ้า อันเมียยังอยู่ อันฟังเมียยังอยู่ย่างหน่อยก็ยังว่าเออ ก็ได้เห็นหน้าเมียแน่ผู้เป็นพ่อนั่น บัดนั้นว่าหักหลายหักหลายหักหัวเท่าหลายเห็นแต่ว่าอัน ไปใกล้กันได้เที่ยว เอาไปได้อยู่ไหมย่างได้อยู่ไหมย่างเออ